ไปเน็ตโดดลงมา
โม่ข้างล่างเลยข้างล่างโม่มีข้างล่างโม่มี
ตรงไหนแหละตรงไหน
น็อกแล้วน็อกแล้ว
เออ
สองตัวโม่ได้สองคู่เลยเหรอ
Watch out! Watch out!
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอฉันก่อน
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเดี๋ยวเพิ่งรีบไปกัน แหล่แหล่แหล่ลึกนะอย่าลึกอย่าลึกแหล่
เอา
เฮ้ยโม่หวยเอ้ย
อ้าว อ๋อตายแล้ว
เข้าไปเจอติบไง
เอามาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้มะ
เอาไปเจอต่อ เออเล่นค่อยๆเคลียร์ไปค่อยๆเคลียร์ไล่ระดับไป
เอ้ยเพชรอะไรโอ้โหจังหวะตามภัยรอรอจับปืนจับปืนรอยิง
ถอยมาถอยมารอรอรอ
ปาดเลย
รอรอรอ
Nice.
เออ เออ พวกนี้มันชอบแบบแอบตามแบบต้นไม้นี่ไงขึ้นข้างบน
เฮ้ย
น็อกน็อกน็อก
เอาน็อกเหรอน็อกตรงไหนตรงไหนปากประตูเหรอ
น็อก นี่ไง
Watch out!
ใช่อยู่ลานกว้างพี่
ไอพี่ระวัง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Marked a location.
เออ แล้วฝั่งนู้นสามตัวแหล่ตรงซ้ายมือแหล่
ใช่ใช่ใช่
ซ้ายมือแหล่สามตัวเลย
อ๋อมันตีกันว่ะ
ชิดหน้าแหล่แล้วชิดหน้าแหล่แล้ว
ใต้เท้าแล้วนี่
เข้าไปแล้วเข้าไปในแล้วเข้าไปในแล้ว
อ๋อหนีเข้าไปแล้ว มันปาไฟดักเนาะปล่อยมันเถอะ
ผมเองผมปาผมปา
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ในเมืองนี้มีนะ
เฮ้ยใครปาระเบิดมาตรงนี้วะ
ผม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 อ้าวผมจะปาเข้าไป
โอ้โห
อะไร
ซ้ายขวาเลยนะซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลย
พี่รอคอถ้าอยู่ เฮ้ยออกไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยฝั่งนี้เน็ต
นี่ไงออกมาทำไม
โอ
โอ้โห้แหล่
ย
โอ้
Help!
ห่าเนี่ยมันอยู่ตรงใกล้ๆนี่เลย
มุมอีกนะมุมเนี้ยเหรอ
ครับผม ใช่ใช่ใช่พี่รอรอพี่นายรอรอ
Marked a location.
ทุบได้ไหมฮะ
น็อกน็อก
อ้าวสวยพี่เปิดละ
ไปเลยพี่เหลืออีกตัวหนึ่งอีก ผมว่ามันติดอยู่แถวนี้ว่ะ
วิ่งอยู่ในห้องน้อง
ฮะ
วิ่งอยู่ในห้องนู้น
ไหน อ๋อโอเคชัวร์นะ
น่าจะใช่นะน่าจะใช่
มันจะออกแน่เลยจะออกครับ
เฮ้ยผมเรียกแล้วนะเรียกแล้วนะ
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลยผมจะตายแล้วเนี่ย
เรียกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อใช่ใช่อยู่นี่พี่
เร็วเร็วเร็วมันล้อมผมแล้วเนี่ย
ตอบรับเร็วตอบรับเร็ว
เอ้ยคุณลุงตาย <laughs> มันคงงงเฮ้ย
หมดหมดหมดพี่หมดหมดหมด
สวย
มันงงเหรอพี่มันงงหัวแตกเลยว่ะเฮ้ย
หมด
ผมได้ยินมันพูดว่ะพี่
พูดว่าอะไร
เหรอ
เออมันหายตัวเว้ยเพื่อน
ไหน
มันมันไปไหนวะ
พี่คนไทยเหรอพี่คนไทยเหรอ
เออ
นี่แหละนี่ก็มั่วอีกแล้ว
บงบงเบงเบงบงบงเบงเบงกันประมาณนั้นแล้วมั้ง
<laughs> เฮ้ยมันมันหายไปได้ไงมันบอก
ผมก็นึกว่าคนไทย
มันงงไปไก่ตาแตกเลยเว้ยเมื่อกี้นะโอ้โห
ผมนึกว่าคนไทย โอ้โหมันโอ้โหมันลงก่อนว่า ยิบหาย เออ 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 เออลงเล่นนี้ดีกว่าเออฝั่งนี้ดีกว่าหมดแล้วหมดแล้ว
เอออยู่ลงฝั่งนี้แล้ว
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
เว้ยเจอมุมอร่อยแล้ววะ เฮ้ยเตรียมกระโดดมา
นี่ไงขาล่มไปดิมึงขาล่มไปดิมึง
ล่มไปให้พวกนั้นได้คิวอะดิ
เอ้าร้านกูอีก เอาดิเอาดิสองตัว
ระวังฝั่งขวาระวังฝั่งขวาระวังฝั่ง
Marked a
สองตัว
ขวาด้วย
location.
โอ้โหแม่ง
Help!
เฮ้ยเอามันมาแล้วมันมีคนเออ โอ้โห
ทุบได้ไหม
ได้ได้ถ้ามามันแตกกันอยู่
ไม่ได้ไม่ได้
ขึ้นไปเคลียร์ก่อนป้ามี่ขึ้นไปเคลียร์ก่อน มันแตกกันอยู่
ตรงนี้โป้ตรงนี้
แหล่มาดิแหล่มาแหล่มา
Marked a location.
ไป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 
เออมาแหล่มาก่อนแตะแตะ แต่มุมนี้มุมนี้เออ รอรอรอป้ามี่รอก่อนเออน็อกไป
มาไปแล้ว
เหลือตัวเดียวนี่
แล้วก็เลย
Watch out!
ตัวเดียววะ
ฝั่งไหน
Watch out!
ชิดแหล่แล้วชิดแหล่แล้วเสียงอะ
พอแล้วตรงแท้งเลยตรงแท้งนี่เลย
Marked a location.
แทงไหนวะ
เอ้าเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย มันมีตัวที่ประตูด้วย
นี่ไง
โอ้
โอ้โห ผมมาแล้วแหละไหนแหล่อยู่ไหน
เฮ้ยไหนแล้วมันลากไปแล้ว
อ้าวตาย โอ้โหมันลากเร็วเถอะวะ อันนี้แบบเข้ามือว่ะ DirectX แบบอื้อหือ OpenGL แม่งหมาไม่แดกเลย
เดี๋ยวกลับมาเด้งอีก
จริงนะแบบผมแบบเล่นไม่มันเลย OpenGL มันดีแค่ว่ามันไม่ค่อยหลุดแค่นี้แต่อันนี้ก็ไม่หลุดละ ไม่เด้ง
แหมนี่ไม่รู้กูอยู่นี่
มาดิมาดิขึ้นมาดิเอาไง
เฮ้ย
เออไอตัวนั่นไงนั่นไง
อ๋อแล้วโดนลัดคิวไปด้วยโอ้ อืม
เออ เออ เต็มที่เลย ไอ้นายย้ายเรือนานจัง เฮ้ยมีป่ะมีป่ะเอา ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวลงที่สูงให้นะเดี๋ยวลงที่สูงให้ไป
เดี๋ยวผมยัดให้ หลังไหนหลังไหน
Marked a location.
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว หลังหินหลังหินอยู่หลังหิน หลังหินรอรอ
Marked a location.
น็อกแล้วน็อก
เออน็อกยังเออโอ้โหผมยิงไปตั้งเยอะผมยิงไปตั้งเยอะแหละโอ้โห
น็อกแล้วน็อกแล้วหลังหินอ่ะ
Marked a location.
ช่วยกันครับ
เออไหนอีกไหนอีกเออ
ทำไม่ดิหลังหินนะทำไม่ดิ
ไหนอีก
เออตรงนี้ดิ
เออไม่ซ้ำอ่ะโดนลัดไม่ซ้ำหรอก
ฮะหลังหินเหรอ
มีเหรอวะนะเฮ้ยเฮ้ยผมโดนผมโดนโอ้โหมันยิงกูจากไหนวะเนี่ย เอ้ย ชิบหายแล้วกูโดนว่ะ เฮ้ยมันยิงไกลมาว่ะมันยิงไกลมาจากผมว่ะ
เฮ้ยมันโดดลงเสาทุบมันโดดลงเสาทุบตัวหนึ่งเสาทุบเลยตัวหนึ่ง
บ้านแดงอ่ะ บ้านแดงกับกับบ้านกับตรงนี้อีก
อืมไปโดดมาอีกแล้วว่ะโหเยอะเลย เฮ้ยมันยิงกันว่ะ
เออน็อกน็อก
อ่าเอ้ยมันลาดไปแล้วว่ะอ่าเอ้ย
ร้านใคร
มันลาดผมไปแล้วว่ะ เฮ้ยเนิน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 
Marked a location.
เอาหน่อยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บหนักแล้วเอาหน่อย
เก็บอะไรดูผมดิเลือดผมดิ โอ้นี่ไงมันยิงวีเอสมานี่ไง
ตาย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 ตัวยิงเน็ตตายสู้ไปสู้ไป
เออ เหลือข้างหน้าเหลือข้างหน้า เออว่าแล้วมันยิงกูมาจากไหน
โอ้ไม่ล่วงเฉยเลยเดี๋ยวพ่อพ่อตรงนี้พ่อ
เอ้า
หลังกำแพง
ปามี่โดนโอ้โหปามี่โดนกี่ตัววะน่ะ ไปไปชูปามี่ดิ เออน็อกน็อกเอาดิ
แล้วโดนตรงไหนวะ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง เออหมด โอ้โหเอาวะ
เนี่ยได้ไปซุปโป้ดิ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวโอนพาซ่ากับสาหร่ายอย่างละสองป่าวะ
เฮ้ยมันขับอูดอีกแล้วนี่ไง เจ็บเจ็บโดนหัวด้วย จะตายแล้ว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไปหาเบอร์สี่แล้วต้องหาเบอร์สี่แล้วขับอูดนะ ผมว่าไปท่าเรือเล็กว่ะ
ไม่เห็นว่ะ
นี่ไง
Help!
โอ
อ๋อได้ไง้
Marked a location.
เอาหน่อยเอาหน่อย
มันขี่แล้วมันขี่แล้ว
โอ้ยฝั่งนู้นก็เสือกอยู่ได้
ตาลีบันไอสัตว์ตาลีบันเหรอมึงอะ มันมีตัวหนึ่งขี่ขี่ไปอะ
เกือบโดนซ้ำว่ะผม
แหล่อยู่ไหนเออ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมโดนโดนพาซ่านั่นแหละ ห้องน้ำหรือเปล่าวะ
เออแถวนั้นแหละผมว่าอยู่แถวนั้นแหละ แต่ผมว่าอยู่ในโอนพลาซ่าว่ะ
มันยิงอะไรวะน่ะ
อะไรอะอะไรอะเฮ้ย
เอ้า เอามันโดนไฟ
อะไร
เอ็มปาไฟตัวเองตายเฉยเลย
We are number one.
โอ้